เอามา20ก็พอแล้ว
เหลือแค่นี้แหละพี่เอ๋
นั่นแหละหายากจังเลย
รอบบ้านครับทำสวนทำอะไรมันก็ได้300ตัดต้นไม้
มันไม่แน่นอนไงมันเป็นบางวันไงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอง บิดซ้ายบิดเนี่ยบิดซ้ายอ่ะซ้าย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ะ
คิดยังไงเอามาคืน
ไปทำใหญ่สงสารชาติ ดูแล้วไปเห็นสภาพแล้วโอ้โห สองผัวเมียนะ สองผัวเมียนะขอความรู้เคราะห์จากพี่เขา พี่เขาเป็นคนดี
บ้านอยู่โคกปือ
โคกปือค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านเกาะเนี่ย
อยู่บ้านเกาะ
พาเขาไปโรงพยาบาลอาจารย์ศักดิ์
เองพาคนป่วยไปส่งใช่ไหมวันนั้นน่ะ
ครับผม
แต่เขาใช้รถกู้ชีพของอบต
ครับ
อะไรก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามไป
ครับมอเตอร์ไซค์ของเขา
ไม่มีเจตนา
ครับไม่มีเจตนา
เกี่ยวแล้วสิ่งของไม่ดีก็ต้องนะ เอาขั้นตอนต่อไปนี่ไอ้เอาแฟนไปทำไปผูกกำเนิด เนี่ยโอกาส
ครับ ขอโทษขออภัยนะขอมาเลย เอาละแค่นี้
เรื่องของเรื่องก็
ในส่วนวันนั้นน่ะที่เราเก็บกระเป๋าเงินได้แล้วเราไม่ได้คืนเจ้าของอ่ะ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่นาทีนั้น
คิดว่าไปซื้อนมให้ลูก
คิดจะไปซื้อเงินให้ลูกนมให้ลูกเหรอ
ครับเก็บได้ ไม่
ตอนนั้น ไม่คิดว่าจะไปคืนตำรวจก่อนเหรอ
ตามแล้วไม่ทัน
ครั้งแรกที่เก็บได้นึกถึงตำรวจก่อนไหม
นึกถึงก็ไม่กล้ามา
ไม่กล้ามา
ครับ
แต่เอาเงินเขาไปใช้นะ
ครับผม
ปกติทำงานอะไร
รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไป ตอนนี้ยังทำอยู่ไหม
ไม่ได้ทำครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะโควิดครับ
โควิดตกงานเนาะ
ครับ
มีลูกกี่คนครับเนี่ย
3 คนครับ
3 คนภรรยาทำงานอะไรอยู่
แม่บ้านครับเลี้ยงลูก
ภรรยาก็ไม่ได้ทำงานเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน
ครับ
ลูก3 คนยังเล็กหมดเลย
ครับ
ทีนี้ใช้เงินก็ไปเท่าไหร่จำได้ไหมฮะ
จำไม่ได้ครับ
เท่าไหร่
10,000 กว่าครับ
แต่ก็ตามพยายามตามเนาะเพราะว่ามันก็ตามหลายๆอย่าง
พี่ผมติดต่อติด
เดี๋ยวจะไม่มีภาพพิเศษ
ไอ้ตรงไหนที่เก่าหรือตรงที่ทำใหม่ที่เอาไป อ๋อกำลังทำใหม่
เหรียญที่ว่าเขา ขายตามไอ้ โทรทัศน์อะไรพ่อเขาซื้อมา
ตามมาแต่
อันนั้นอะไรเนี่ยแหวนเหรอ
อันนี้แหวน
ในส่วนของกระเป๋าตังค์ที่ได้เนี่ยเป็นไงบ้างพี่วันนี้โอเคไหม
โอเคครับผม
พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พอใจครับ
แล้ววันนี้เห็นบอกว่าไม่เอาเรื่องน้องเขาเพราะอะไร
สงสารเขาครับ
สงสารเขา
ดูสถานการณ์ดูแล้วครอบครัวเขามีลูกเล็กหลายคน
ตกงานด้วย
ตกงานด้วย
ก็เลยไม่เอาเรื่องเนาะ
ครับผม
เห็นว่าในส่วนที่เงินที่เหลือเนี่ยที่ได้ไปเนี่ยต้องไปแก้บน
แก้บนครับ
ไปบนอะไรไหมพี่
บนขอให้ได้กระเป๋าตังค์คืนครับ
บนอะไรไว้บ้าง
บนหัวหมูหัวนึงกับเหล้ากลมนึงครับ
ก็สรุปแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปต้องแก้บนเนาะ
ครับผม